งานดีกันจังอ่ะ
จะทำการอัดวิดีโอใน 5 4
แป๊บหนึ่ง สคริปต์อยู่ไหนไหนสคริปต์แล้ว background เอ้ยเดี๋ยว
ดีจ้าลูกทำอะไรอยู่หรอ
ให้สวัสดีค่ะ เราชื่อว่า Walkie Talkie นะคะ เรียกเราว่า Walkie ก็ได้ เป็น VTuber 3D ขอบคุณค่ะ โดยคอนเทนต์หลักของช่องของ Walkie นั้นส่วนใหญ่จะเป็นการเล่นเกมแนว Warfare หรือว่าแนวสงครามนั่นเองค่ะ
ตูดมันเห็นนะฝั่งนั้น เอ้ย
เอาอีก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 
หมาป่าเดียวดายไปเลย
เกมไปได้
ระวังนะ
วายวายไปคนดีวายวาย
เออยังรอดอยู่ดีกว่า
ไปไหม
รอดได้ด้วยไหม
ไม่โดนไม่รู้โดนวะ อุ้ยโดนอยู่
โป๊ะหนึ่งโป๊ะ
ได้ที่สุดโถ่ มีฟรีทอล์ก คนแก่วันเดย์
โอ้ ยกลัวมาแล้ว
บอกแล้วฉันสามารถว้าไปที่ไหนก็ได้ เอา พอใจไหมพี่ แล้วก็มีโค้เพลงอีกนิดหน่อย
บรรยากาศเดิมๆที่เดิมๆทำให้ฉันคิดถึงใครอยู่ภายในใจอยู่ในใจยังจดจำทุกเรื่องราว
ก็ถ้าทุกคนอยากจะรู้จัก WalkyTalky ให้มากขึ้น หรือว่าอยากเล่นเกมกับ Walkie นั้น สหายสามารถติดตาม Walkie ได้ตามช่องทางเหล่านี้ได้เลยนะคะ ไม่รู้จะขายอะไรตัวเองแล้วก็ See you on the live stream my friend ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย ขอให้โชคดีนะ ก็อ่านแล้วใช่ พี่อ่านแล้ว โอเค จบ พอ เลิก วู้เปิดเกมไปเข้าเกม เร็ว
ไปเลย let's go
เออเนี่ยวอล์กเรามีโมเดลมาให้วอล์กอันใหม่แล้วนะ
อีกแล้วเหรอมา จะมี10 กว่าล้านแล้วนะตอนเนี้ย
คุณวอล์กครับ งานล่าสุดลืมจ่ายนะครับ
บิด <laughs>